สวัสดีค่ะ เด็กนักเรียนชั้นอนุบาลสามนะคะ วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบ นะคะ เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นยังไงบ้างคะ ตื่นกันหรือยังเอ่ย วันนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะ หยิบหนังสือนะคะ เรียนรู้ตัวเด็กเหมือนเดิม ตัวนี้นะคะ เล่มนี้นะคะ แล้วให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า สี่สิบห้า เด็กดีรักชาติไทยนะคะ ไป เราไปเลยค่ะ กี้ครูปอบอกผิดนะ ให้นักเรียนเปิดหน้า สี่สิบหก นะคะ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับหน่วยเพลงชาติไทยนะคะ นักเรียนร้องเพลงชาติกันได้ไหมคะ ยังจำเพลงชาติเราได้หรือเปล่า ถ้าใครร้องเป็นเราไปร้องกันเลยค่ะ ไปเลย เราร้องเพลงชาติไทยกันแล้วนะคะ แล้วก็ตอนร้องนักเรียนยืนตรงกันหรือเปล่า ร้องเพลงชาติไทยเราต้องยืนตรงด้วยนะคะ ต่อไปเป็นกิจกรรมให้นักเรียนทำนะคะ ในโจทย์มีอยู่ว่า ร่วมกันร้องเพลงชาติไทย พร้อมกับยืนตรง และวงกลมรอบคำว่าไทย คำนี้นะคะ ในเนื้อเพลงแล้วเขียนบอกจำนวนว่ามีคำว่าไทยเนี่ยมีกี่คำ เขียนตัวเลขลงในนี้นะคะ อ่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ประเทศไทย รวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย นักเรียนเจอไทยกี่ตัวคะ เจอเลขไทยกี่ตัวเอ่ย อ่า ในบรรทัดนี้ครูปอเจอแล้ว หนึ่งตัว ครูปอก็วงกลมไป นี่อีกหนึ่งตัว อ้าว นักเรียนหาอีกนะคะ เป็นประชารัฐผ้าไทยของไทยทุกส่วน นี่อีกหนึ่งตัว ทำกันได้หรือเปล่า ลองทำดูนะคะ แล้วมานับว่าที่หนูวงกลมได้ทั้งหมดกี่ตัว แล้วมาเขียนจำนวนคำไว้ตรงนี้นะคะ เขียนตัวเลขไว้ตรงนี้ ไปทำกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้ได้ร้องเพลงชาติไทยกันไปแล้วนะคะ ทำแบบฝึกหัดได้หรือเปล่าคะ ต่อไปวิชาต่อไปนะคะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือขึ้นมานะคะ พัฒนาอัจฉริยะ คิว เอส นะคะ เล่มนี้นะคะ แล้วเปิดหน้าสี่นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกันนะคะ เปิดหน้าสี่หน้านี้นะคะ ไปเลยค่ะ เปิดหน้าสี่แล้วนะคะ นักเรียนก็จะเจอหน้านี้นะคะ ของเล่นในห้องเรียนนะคะ ให้นักเรียนวงกลมล้อมภาพกล่องของเล่นให้สัมพันธ์กับภาพของเล่นที่กำหนด นักเรียนดูสิคะ เขากำหนดให้อะไรบ้าง ตัวบล็อก รถยนต์ของเล่น ตุ๊กตา ลูกบอล นักเรียนดูนะคะว่ากล่องทั้งสามกล่องนี้ สีเหลือง สีเขียว สีส้ม มีของเล่นทั้งสี่ตัว มีกล่องไหนคะ ที่มี มีของเล่นตามที่กำหนดอยู่ในกล่องครบทั้งสี่แบบนี้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น นักเรียนดูรูปแรกกล่องสีเหลืองนะคะ กล่องสีเหลืองมีอะไร บล็อกมีไหมคะ สีแดง มี ลูกบอลมีไหมคะ มี รถมีไหมคะ มี ตุ๊กตาตัวนี้ มีไหมคะ ไม่มี เห็นไหมตุ๊กตาไม่เหมือนกัน นักเรียนไม่ต้องวงกลมนะคะ สรุปว่ากล่องนี้ไม่มีตามที่กำหนดนะคะ นักเรียนก็เลยต้องมาดูกล่องสีส้มและสีเขียวนะคะ ให้ตรงกับภาพที่เขากำหนดนะคะ นักเรียนลองทำดูนะคะ ไม่ยากเลย ไปทำกันเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะวันนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องเพลงชาติกันใช่ไหมคะ แล้วก็ การเปรียบเทียบนะคะสัมภาพที่สัมพันธ์ของหนังสืออัจฉริยะ คิว เอ นะคะ นักเรียนทำได้หรือเปล่านะคะ แต่วันนี้ครูปอก็จะมีของแถมให้ด้วยนะคะ นักเรียนอยากร้องเพลงหรือว่าฟังนิทานดีคะ แต่นักเรียนต้องติดตามครูปอนะคะ อย่าเพิ่งกดหนีนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
เบนหน้าบึ้ง ใกล้ปิดเทอมแล้ว คุณครูบอกเด็กๆว่าจะพาไปเที่ยวหมู่บ้านขนมไทย กับพิพิธภัณฑ์ไทยแท้ เด็กๆส่งเสียงเฮกันดังลั่นทีเดียว แต่ต้องช่วยกันตอบคำถามของครูให้ได้ก่อนนะจ๊ะ คุณครูว่า ธงชาติไทยมีกี่สี คุณครูถาม พลางชี้ธงชาติผืนใหญ่ที่เด็กๆเคยเห็นอยู่แต่บนยอดเสาไกลๆ ให้เด็กๆดู พวกเด็กๆพากันเข้ามาจับต้องธงชาติที่เป็นผ้านิ่มๆดู หนึ่ง สอง สาม กบรีบนับแล้วตอบว่า สามค่ะ คุณครูชมว่า กบเก่งจัง เล่นเอากบยิ้มแก้มปิ นี่เป็นแผนที่ประเทศไทยนะ คุณครูเอาแผนที่แผ่นใหญ่มาให้เด็กๆดูอีก ดูสิ ประเทศไทยมีรูปร่างเหมือนอะไร คุณครูถาม เด็กชายบิ๊กจ้องอยู่นาน แล้วตอบอย่างมั่นใจว่า
ขาไก่ทอดครับ
คุณพ่อเคยบอกว่าเหมือนขวาน แต่แจ่มว่าเหมือนขิงที่ตลาด เด็กหญิงแจ่มว่า แล้วจ้องมองไปที่แผนที่ เด็กๆต่างแย่งกันตอบ มีเพียงเด็กชายเบนที่นั่งหน้าบึ้ง คุณครูหัวเราะ แล้วบอกว่า เด็กๆช่างคิดช่างสังเกตดี แล้วเบนล่ะจ๊ะ ไม่เห็นตอบครูบ้างเลย เด็กชายเบนน่ะ นั่งหน้าบึ้งมาตลอด เวลาไม่ชอบใจอะไร เขาจะทำหน้าบึ้งเสมอ ผมไม่ชอบขนมไทย ไปสวนน้ำดีกว่า เบนว่า ถ้าเบนไม่ไป ครูก็จะไม่พาทุกคนไป คุณครูบอก เล่นเอาเด็กๆหน้าจ๋อย ไปเถอะน่าเบน สวนน้ำไว้ไปกับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ แจ่มว่า ถ้าอย่างนั้นผมไปด้วยก็ได้ เบนพูดเบาๆ ถึงวันไปเที่ยว เด็กๆนั่งกันเต็มรถ คุณครูทำป้ายชื่อคล้องคอเด็กๆ ที่หน้าชื่อเล่นมีตัวเลขไทยด้วย ระหว่างการเดินทาง คุณครูเล่าเรื่องสุดสาครในพระอภัยมณีให้เด็กๆฟัง เด็กๆสนุกกันมาก แต่เบนก็ยังนั่งหน้าบึ้งเหมือนเดิม ถึงแล้วหมู่บ้านขนมไทย ที่นี่มีขนมไทยอร่อยๆ ทั้งขนมชั้น ขนมใส่ไส้ บัวลอย ลูกชุบ ทองหยิบ ทองหยอด ฝอยทอง น้าน้าเขาจะทำขนมให้เราดูด้วย คุณครูบอก เด็กๆเข้าไปมุงดูวิธีทำขนม ซักถามโน่นนี่ แล้วยังได้ชิมขนมด้วย ที่นี่คือพิพิธภัณฑ์ไทยแท้นะจ๊ะ คุณครูพาเด็กๆ มาถึงห้องโถงใหญ่ที่มีเครื่องปั้นดินเผา เครื่องจักสาน ตุ๊กตาชาววัง เครื่องแกะสลัก และผ้าทอ ถัดมาอีกห้อง เด็กๆได้เห็นหุ่นแสดงการละเล่นต่างๆของไทย อย่างการขี่ม้าก้านกล้วย เด็กๆสนใจดูกันใหญ่ โดยเฉพาะเบนน่ะ ตั้งใจดูเป็นพิเศษเลยล่ะ หนูอยากทำขนมไทยบ้างค่ะ กบบอก ผมก็อยากทำม้าก้านกล้วยได้ เบนพูดเสียงดัง ตอนนี้หน้าของเบนไม่บึ้งแล้ว ตาหนักเป็นประกายเชียวล่ะ อ้าวเบนไหนบอกว่าไม่อยากมาไงจ๊ะ คุณครูถาม ทุกคนหัวเราะเสียงดัง แล้วเจ้าหน้าที่ก็สอนให้เบนทำม้าก้านกล้วยจากก้านกล้วยจริงๆ เบนตื่นเต้นมาก เขาเพิ่งรู้ว่าของเล่นน่ะทำเองก็ได้ ไม่ต้องซื้อจากร้านเสมอไปหรอก